สุขสัสดีเจริญพรเนาะตอนนี้ก็อยู่ถนนจากกัดเต่าเข้าไปใน เวียงนะครับในเมืองนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มีการถนนนะทำถนนใหม่เนาะจากที่มันมีเลนแค่เลนเดียวนะก็ สรุปง่ายๆก็คือประมาณว่า ถนนน่ะทั้งเส้นน่ะมีประมาณหนึ่งคันรถนั่นเองนะครับก็ไม่พอที่จะ อ่าสองคันเนาะ ก็เลี้ยว ก็ขับสองสองคันเนี่ยมันก็จะโค้งยากหน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีการ อ่ามีการขยายนะมีการขยายใหม่อะไรใหม่นะทำให้รู้สึกว่ากว้างขึ้นเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะขยายทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลย คนทำนี้จะเป็นชาวพม่าทั้งหมดเลยนะครับ ก็นี่เราก็ดูจากวิวเนาะ ตรงนี้นะครับก็ ดูแล้วก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะเพราะในการทำงานเนี่ย ใช้มือเนาะใช้แรงคน ถ้าเป็นที่ไทยที่อะไรเนี่ยเราก็ใช้เครื่องใช้อะไรใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยใช้มือแล้วก็ใช้คนนะครับก็จะช้าหน่อยนานๆจะเสร็จ นี่ก็มีรถแค่ไม่กี่คันนะครับก็ ลำบาก ลำบากในการทำอยู่ ตรงนี้ครับตรงเห็นไหม อันนี้เขาก็จะขุดเอาใช้รถขุดลงไปก่อนขุดลงไปแล้วจากนั้นเขาก็เอาหินเอาหินนี้ใช้มือทุบนะครับ คือ เราดูแล้วมันคือมันไม่มีอุปกรณ์ในการพัฒนาแม้แต่น้อยเลยนะครับ ใช้มือใช้ค้อนเนี่ยทุบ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 ให้มันแหลกไปแล้วค่อย เก็บมาใส่ทีละก้อนทีละก้อนนะครับทำให้ช้านะครับแต่ถ้ามีรถมีอะไรทำแบบใช้เครื่องใช้ทั้งหมดก็คงจะเร็วเนาะแต่นี่ใช้มือนะก็ช้านี่เป็นถนนนะที่เขาทำเป็นสองเลนนะตรงนี้กว้างนะครับรถสองคันเนี่ยก็ไปมาสบายคนละเลนก็สบายมากเนาะแต่เมื่อกี้เนี่ยมีแค่เลนเดียวนะรถคันเดียวก็มันเกือบจะเต็มแล้วนะครับก็ลำบากเนาะแต่ว่าในพื้นที่มันก็กว้างอยู่เนาะดูดูจากตรงนี้นะเห็นไหมดูจากเสาไฟฟ้าแล้วก็ฝั่งโน้นนะก็ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะพอกว้างอยู่ตอนนี้อยู่ที่ ใกล้จะถึงไหล่ไข่แล้วนะจากกัดเต่ามาจะถึงไหล่ไข่แล้วก็ ไปข้างนั้นก็จะเป็น เข้าไปก็จะเข้าไปตัวเมืองนะครับตัวนี้เนาะ ก็มีการซ่อมแซมถนนทางถนนทางนี้เชื่อมต่อกับเมืองยางนะครับถ้าเมืองยางจะมาเชียงตุงจะมาเข้าในตัวเมืองก็ต้องผ่านเส้นทางนี้เนาะ ก็ <laughs> มีมีบัวด้วยนะครับ มีบัวอยู่บนถนนโอ้โห ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วเนาะเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็มี พวกวัวทั้งหลายเนี่ยเจ้าของเขาก็จะไม่ล่ามเอาไว้ก็จะปล่อยเลยนะครับ มีการปล่อยเอาไว้แล้วก็วัวก็ขึ้นมาบนถนนเนาะ นี่ก็อันตรายอยู่นะถ้ารถมาแบบเร็วๆอย่างเงี้ยก็อันตรายแต่ว่าที่เชียงตุงนี่เราก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีรถมีอะไรเออนี่เดี๋ยวสโลว์หน่อยเออนี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านของน้องบัวแก้วเนี่ยปิดถนนหนทางเรียบร้อยแล้วนะเออปิดถนนหนทาง บ้านของน้องบัวแก้วบ้านไหลกังนะปิดถนนแล้วนะครับเข้าไม่ได้เนาะเออแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็มีทันทำถนนก็มีการจะขยายถนนต่อแล้วนะก็ตรงนี้ทำเสร็จแล้วนะแล้วก็ไปถึงตรงโน้น อ่าเมื่อกี้ทางนั้นก็ทำอยู่เนาะทีนี้ก็เป็นตรงนี้นะครับ ทำทั้งสองข้างเลยถ้ามีการอ่าอีกคิดว่าอีกสักพักหนึ่งเนาะทำไปนั่นเขาก็จะเอายางหมักตอยเนี่ย มาลาดนะถ้าลาดแล้วก็จะเป็นเหมือนตรงกลางนี้เนาะก็จะดีแล้วก็เวลาขับรถขับอะไรก็จะได้กว้างๆจะได้สบายนะสะดวกเนาะตรงนี้ไหลไข่นะไหลไข่อยู่กับอ่าอยู่ใกล้ๆกับนายอำเภอนั่นเองอ่าภาษาเชียงตุงเรียกว่าอุกท่าเนาะ อุกท่าตำแหน่งก็ประมาณนายอำเภอนั่นแหละครับเป็นนายอำเภอเนาะ ตรงนี้ก็เป็น ถนนหนทางนะครับ นี่เนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะสะพานไหลไข่นะครับไหลไข่บ้านไหลไข่บ้านอะไรครับก็บ้านของโยมหอมหนุ่มหรือว่าน้องหอมหนุ่มอ่าน้องใหม่ เชียงตุงนั่นแหละครับที่เขาทำช่องด้วยกันเนาะหอมหนุ่มกับน้องใหม่ เชียงตุงน้องใหม่ เชียงตุงไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ว่าน้องหอมหนุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้เอ่อ ตรงนี้ก็ขยายทั้งสองสองข้างเลยนะครับขยายทั้งสองข้างก็ถ้าเสร็จก็คงจะ ถ้าทำเสร็จก็กว้างเลยนะครับเพราะตรงนี้เฉพาะตรงกลางนี่ก็ มีรถหนึ่งคันกับอีกมอเตอร์ไซค์หนึ่งเครื่องนะฉาบทั้งสองข้างเลยนะครับก็ จะสบายมากรถก็สามารถขับได้เร็วนะทำเป็นสองเลนนะครับตรงหลายไข่นี้ก็จะมี มีขายข้าวข้าวแรงฟืนข้าวอะไรนะ ตรงนี้ที่จุดที่อยู่ตรงนี้ เป็น บ้านอุปถาหรือว่าบ้านนายอำเภอนะครับก็อยู่ตรงนี้เลย ที่ เชียงตุงเนี่ยไม่มี ที่ที่ไม่มีอำเภอนะครับไม่มี สถานที่ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ หลักๆก็จะอยู่ที่บ้านนายอำเภอเลยถ้ามีอะไรเราก็ไปที่บ้านนายอำเภอ ก็สำนักงานก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าสำนักงานมีหรือไม่สำนักงานก็มีนะมีอยู่แต่ว่าไม่ นายอำเภอไม่ค่อยได้ประจำประจำการตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรขนาดนั้นนะก็จะมีแค่นายอำเภอรองนายอำเภอเงี้ยก็ ไปไปไปทำงานตรงนั้นบ้างไม่ไม่ไปบ้างจะมีที่อยู่นะแต่ว่าหลักๆเขาก็จะประจำการอยู่ที่บ้านเลยมีอะไรเราก็ไปหาที่บ้านเลยนะในเชียงตุงนี้ระบบราชการตรงนี้ไม่ได้เหมือนกับที่ไทยอะไรขนาดนั้นที่ไทยนี้เป็นศูนย์รวมเนาะอำอำเภอเงี้ย มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนั้นเลย แต่ว่าที่เชียงตุงเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น แม้แต่การทำบัตรประชาชนเนี่ยเราต้องไปทำแค่จุดจุดเดียวทั้งจังหวัดเลยนะครับ ต้องไปทำในตัวเมืองไปทำที่จุดจุดเดียวนะครับ ไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทยเนาะไปทำบัตรประชาชนต้องไปที่อำเภอนะครับ แต่ที่นี่ไม่ได้ไปที่อำเภอ ช่วงนี้มี เป็นช่วงของโควิดเนาะทำให้จราจร ทั้งหลายรถรางทั้งหลายก็ไม่ค่อยได้ออกเดินทางนะ เพราะว่าหลายๆหมู่บ้านหลายๆที่ก็ปิดเนาะก็ในตอนนี้เมืองยาง เมืองลา เมืองสองปันนา เมืองอื่นๆ แม้แต่ท่าขี้เหล็กอะไรทั้งหลายตอนนี้ก็ปิดหมดแล้วนะครับแม้แต่เชียงตุงตอนนี้ก็ แถวดอยปางควายเนี่ยก็ปิดแล้วนะครับมันจึงไม่มีค่อยมีรถนะอ่าเดี๋ยวก่อนเนาะอันนี้เป็นสถานที่ทำการของนายอำเภอนะ ก็ถ้าหากว่าไม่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 นั่นก็ขอขออภัยด้วยเนาะอ่าที่ทำการตรงนี้นะครับ ก็อยู่ข้างดูข้างนอกก็ไม่ค่อยสวยงามแต่ข้างในก็โอเคอยู่นะเป็นที่ทำการเนาะ ไม่ได้จะมีเจตนาร้ายนะครับแต่ก็ต้องการให้ดูถึงวัฒนธรรม แล้วก็การปกครองแบบแบบย่อยเท่านั้นนะเราก็ไม่ได้ถึงเจาะจงอะไรขนาดนั้นเนาะเออตรงนี้ก็มี อ่าตรงนี้เป็นบ้านหนองม้านะครับ บ้านหนองม้าเป็นครูบาบ้านหนองม้า แล้วก็มีนี่ครับมี buffalo นะ <laughs> buffalo เขายาวตรงนี้ก็ตรงนั้นก็จะมีน้องๆหนูๆทั้งหลายอยู่ในตรงนั้นอยู่ ตรงนี้เป็นวัดพระธาตุหนองม้านะครับ วัดพระธาตุหนองม้านี่ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็มีคนมีคนไทยคนอะไร แล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าจากฝั่งไทยเยอะนะก็มาทำบุญตรงนี้เนาะ สวยนะวัดตรงนี้สวยขึ้นไปอยู่บนอาคารสามชั้นข้างบนอะมองลงมายิ่งสวยเลยนะ ตรงนี้จะมีปากทางเข้าตรงเข้าตรงนี้นะครับ อ่า ปากทางเข้าตรงนี้จะเป็นม้า อ่าเป็นประตูโหนี่สวยเลยนะครับ สวยเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มทำนาอ่านาปังแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้าวกล้าเนาะเห็นไหมข้าวกล้าสวยงามตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบเนาะสำหรับทำนานี่สุดยอดมากเลยนะ นี่ก็เป็นถนนหนทางเนาะ มีการ ถนนหนทางก็อย่างที่ว่านี่แหละครับมันก็แคบนะแต่ช่วงนี้ถือว่าดีมากเพราะว่ารถรางก็ไม่ค่อยมีไม่ไม่มีอะไรมาวิ่งเนาะสำหรับการขับแบบนี้ก็ถือว่าสบายแล้วนะครับเพราะมันโล่งดีนะ ถนนก็ไม่ค่อยได้ดีอะไรมากมายนะแต่อย่างน้อยก็ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็ถือว่าดีมากเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็ อ่าตอนนี้ก็มาถึงบ้านหนองอ้อแล้วนะครับบ้านหนองอ้อนี้เป็นบ้านของใครหนอเป็นบ้านของยมบัวหองนั่นเองหรือว่าน้องบัวหองเชียงตุงนะครับเป็นยูทูบเบอร์เนาะชื่อว่าอ่าน้องบัวหองเชียงตุงนั่นเองนะครับก็เอ่อก็หลังไหน หลังไหนก็ไปหาข้อมูลเอาเองนะก็เดี๋ยว <laughs> จะเป็นการ ล้วงลับข้อมูลของคนอื่นเนาะก็เป็นการบอกแบบในๆอย่างนี้ก็พอแล้วนะว่านี้เป็นบ้านหนองอ้อบ้านของน้องบัวหองเชียงตุงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนของพม่านะ โรงเรียนของพม่าแต่ช่วงนี้ ไม่ได้มีการเปิดเนาะก็มีการปิดเอาไว้นี่นะครับเป็นภาษาแต่เป็นบ้านหนองอ้อนะเป็นปากทางเข้าวัดเลยนะครับเป็นบ้านหนองอ้อเนาะ นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นป้ายของเชียงตุงเนาะ ป้ายเชียงเชียงเจียงตุงยินดีต้อนรับซาซาดีคานะครับ นี่ครับเป็นป้ายของเชียงตุงก็เขียนว่าเมืองเชียงตุงคือไปดีมารอดทุกคนกาก็คือเหมือนว่าขอให้มาแล้วก็ดีกลับไปก็ดีอย่างนี้นะขอให้มาแล้วเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพอะไรลักษณะประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะวันนี้เปลี่ยนแนวก็วันนี้มีงานนะก็จะไปงาน ก็เลย ชิวๆนะก็ขอให้ เราก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้อยากจะ นั่งแบบชมวิว ก็รู้สึกว่าดีนะตอนนี้ก็มีการทำไร่ทำนาอะไร สวยงามมากๆเลย นี่ก็มีการทำสวนนะทำสวนข้างๆรถ ตรงนี้ก็เป็นวัดน้ำบ่อช้างนะครับ หรือภาษาคือเรียกว่าน้ำบ่อจ้างนะเป็นน้ำบ่อช้าง คือเป็นบ่อน้ำในสมัยก่อนนะมีน้ำบ่อมีบ่อน้ำนั่นแหละแล้วก็เป็นมีช้างอยู่นะนี่ก็มีการพัฒนาบูรณะขึ้นมาใหม่ในปีสองปีนี้เองนะตอนนี้ก็ยังทำอยู่ยังยังไม่ได้เสร็จเนาะก็มีศรัทธาจากที่ไหนบ้างก็ไม่รู้เนาะเอ่อตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เพิ่งทำนะไม่รู้ว่ากวาดน้ำไปหรือยังเพิ่งทำไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ อันนี้ก็น่าจะทำใหม่น่าจะทำกุฏิอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะครับตรงนี้เนาะ เออเป็น ก็เนี่ยเมื่อกี้เป็นวัดน้ำบ่อช้างใช่ไหมน้ำบ่อช้างนะน้ำบ่อมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับตรงตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเชียงตุงเนาะ ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันเลยนะครับ เชียงตุงมีปั๊มน้ำมันมีอะไรนะเพิ่งมีมาไม่ไม่กี่ปีนะเมื่อสมัยก่อนไม่มีนะปั๊มน้ำมันแต่ปัจจุบันบ้านเมืองก็พัฒนาขึ้นแล้วมีปั๊มน้ำมันแล้วนะครับตัวนี้ก็คือน้ำบ่อช้างเห็นไหมมีช้างอยู่ข้างบนเลยแล้วข้างล่างเป็นน้ำบ่อช้างในสมัยก่อนก็ชาวบ้านทั้งหลายก็จะมาตักตรงนี้เอาไปรับประทานไปใช้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็ทำไร่ทำนาเนาะเป็นเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นวัดผาฝายเวียงนะวัดฝายเวียงเนาะนี่ก็ ลูกเขยเอ่อบ้านนี้บ้านบ้านนี้ไปเป็นลูกเขยอยู่บ้านกาด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นวัด ฝายเวียงนะครับ ก็มีศิลปะที่สวยงามเนาะ ในรูปแบบของเชียงตุงผสมกับ ไทยผสมกับอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะก็หลายๆศิลปะผสมผสานกันแต่ก็ดูแล้วก็สวยงามแล้วก็มีการบูรณะใหม่เนาะเออเนาะก็เปิดดงเปิดด่านขึ้นมาก็มาเที่ยวมาอะไรได้นะครับ ก็การถ่ายนี่ผมพอดีผม มีงานนะครับมีงานในข้างหน้านี้นะมีมีงานก็ไปงานแล้วก็มาแล้วก็การถ่ายของผมนี่ผมไม่ได้มีเจตนาอะไรถ้าใครที่ไม่ชอบก็อย่าไปคิดอย่างอื่นนะเพราะว่าผมมีส่วนที่ว่าต้องการให้เห็นวัฒนธรรมการเป็นอยู่ด้วยนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในหัวข้อที่ของอาตมาตั้งเอาไว้อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะมี ข้างๆนี้นะก็จะมีคูคลองน้ำแล้วก็มีต้นไม้อะไรปลูกเอาไว้แล้วก็มีต้นกล้วยด้วยมีกล้วยด้วยนะครับมีกล้วยมีอะไรอยู่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับอีกหนึ่งที่เนาะที่หนึ่งเมื่อกี้เป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้กับ เออน้ำบ่อช้างนะครับแล้วทีนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้กับหัวโขน้ำขืนนะตรงข้างหน้านี้มีด่านนะครับอ่าก็ไม่สมควรถ่ายนะปิดแล้วกันเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ที่ไหนเอ่ย ที่สวนเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็มีการทำสวนนะเป็นของชาวบ้านเขานะก็ในการดูลักษณะแล้วเนี่ยเขาจะใช้รถไถเนี่ยในการไถก่อนไถเสร็จแล้วจากนั้นก็มีการเอาเผลอเนี่ยมามาทำให้มัน ละเอียดก่อนละเอียดเสร็จแล้วจากนั้นก็มีเอาจอบเอาอะไรพวกเนี้ย มาขุดอีกทีหนึ่งให้มันละเอียดเนาะแล้วก็ทำเป็นเป็นแปลงเป็นแปลงเป็นแปลงไปสวยงามเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะแต่คิดว่า โดยช่วงนี้ก็น่าจะเป็นแตงหรือเป็นต้นหอมเป็นอะไรอย่างเงี้ยหอมแดงหอมกระเทียมอะไรอย่างนี้นะครับมีการปลูกเนาะนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ ในการทำแล้วก็จะทำร่องทำไมต้องทำร่องนะครับเพราะหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำมาเยอะๆมันท่วมเนี่ยมันก็จะได้ไม่ท่วมถึงต้นของมันจะไม่เน่าตายนะครับแล้วก็สองก็คือเป็นทางเดินเข้าไปรดน้ำรดอะไรอย่างนี้แล้วไปเก็บอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายนั่นเองนะครับ ก็มีการทำแล้วตรงกลางก็จะมีแบบเขตแบบนี้เนาะ ทีนี้เราดูตรงนี้ ตรงนี้ก็มี อันนี้ <coughs> นี่ก็เป็นรั้วนะรั้วแบบคลาสสิกมากเลยดูดิ รั้วแบบเป็นไม้ไผ่อะเป็นรั้วรั้วลวดหนามใส่เข้าไปก่อนจากนั้นค่อยเป็น อ่าเป็นไม้ไผ่นะสานอีกทีหนึ่งเสาก็เป็นเสาปูนเนาะก็สวยงาม ค <laughs> ลาสสิกมาก ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นถั่ว เป็นถั่วนะเป็นสวนถั่วเนาะเป็นสวนถั่วของข้างทาง แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นทำนาทำไร่ทำนา ตรงนี้ก็เป็นสวนนะเดี๋ยวดูแล้วน่าจะเป็นถั่วนะดูดิ เป็นถั่วเป็นอะไร ก็อันนี้ก็ทำสวนทำสวนทำอะไรเนาะนี่ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะ ก็มีการลาดยางไปดูในช่องของน้องทิพย์อะไรเขาเนาะเพิ่งทำไม่นานนี่นะครับ ก็นี่ก็เป็น เป็นบ้านต้งสี่นะครับ ทางเข้าหมู่บ้านต้งสี่นี่ก็คือในในป่าไม้นี่ทั้งหมดนะครับ เป็นบ้านต้งสี่บ้านต้งสี่มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะครับ บ้านต้งสี่บ้านต้งสี่คือบ้านใครก็คือบ้านของโยมหอมฟองโยม ทิพย์อย่างเงี้ยน้องทิพย์น้องหอมฟองที่เป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละครับ ก็อยู่บ้านตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลาไปด้วย หนทางเข้าบ้านต้งสี่แล้วก็สวนถั่วเนาะก็ขอสุขสัสดีเจริญพรนะครับ